<clears throat> 여러분 안녕하세요.
สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ คลิปนี้จะเป็นคลิปแกะพัสดุการ์ดนะคะ เป็นมหกรรมแกะการ์ดภาคสองนั่นเองทุกคน ก็พัสดุที่อยู่ตรงนี้ก็จะเป็นพัสดุที่เราเก็บมาประมาณ สอง เดือนกว่านะคะ เพื่อที่จะมาแกะกับทุกคนนะคะ ก็เดี๋ยวไปดูกันว่าจะมีการ์ดใบไหนบ้างเนาะ ถ้างั้นก็ไปดูกันเลยค่ะ โอเคค่ะทุกคน งั้นเรามาเริ่มกันที่ สอง ชิ้นแรกกันก่อนเลยนะคะ สอง ชิ้นแรกเนี่ยเราได้แกะกล่องออกไปแล้วแล้วนะคะ ก็เลยจะเหลือเป็นอ่าแบบนี้นะคะ แต่ว่าเรายังไม่ได้แกะการ์ดข้างในออกมาดูเนาะ ก็จะเป็นการ์ดจากอีเวนต์ เอ็กซ์ อาร์ Live นะคะ The Castle Number หนึ่ง สอง เจ็ด เนาะ ก็ชิ้นแรกนะคะ ชิ้นนี้ ชิ้นนี้เนี่ยจะเป็น Special เอ อาร์ Ticket นะคะ ของพี่แทยงเนาะ นี่นะคะ แล้วก็อีกอันนึงจะเป็นอ่าสี่คูณหก photo photo card set นะคะ ของพี่แทยงเหมือนกันเนาะ นี่เลยนะคะทุกคน งั้นเดี๋ยวเรามาเปิดดูข้างในกันเลยค่ะ เริ่มที่ เอ อาร์ ก่อนเนาะ เพราะว่าเราอะเป็นคนแบบเก็บการ์ด เอ อาร์ นะคะทุกคน แต่ว่าต้องเป็นใบที่ชอบจริงๆแล้ว ใบนี้เราก็เออชอบก็เลยจัดมาเลยนะคะ ก็ข้างในก็จะประกอบไปด้วย ชิ้นแรกก่อนนะคะ ชิ้นแรกเนี่ยก็จะเป็น card นะคะ เป็นเลนติเนาะ เป็นแบบสามมิติแบบนี้นะคะ ทุกคนไม่รู้ทุกคนจะเห็นไหมเออประมาณนี้แหละนะคะ แล้วก็มีเป็นอ่าตัวซองใส่ตัว card แล้วก็ ticket นะคะ ก็จะเป็นแบบนี้เนาะ แล้วก็จะมีเป็นเหมือน ticket นะคะ เป็นแบบนี้เลย ดูดีอยู่นะทุกคนดูสิ เนี่ยตัวหนังสือคือแบบเป็นสีทองแวววาว ถือว่าทำดีอยู่นะคะ คุ้มคุ้มค่ากับเงินที่เสียไป แล้วก็ตัวนี้นะคะจะเป็น card เป็น เอ อาร์ card นะคะทุกคน นี่เลยหล่อมาก เราไม่ไหวแล้ว ข้างหลังก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เป็นโลโก้เนาะ เดี๋ยวเราจะขึ้นให้ดูนะคะว่า อ่า เอ อาร์ ของพี่แทยงเนี่ยเป็นยังไงเนาะ นี่นะคะสำหรับ card เอ อาร์ เนาะ แล้วก็อันนี้จะเป็นสี่คูณหก photo card นะคะ ต้องเอาออกอย่างระมัดระวังนะคะทุกคน เพราะว่ามันติด ตรงนี้เนาะเดี๋ยว นี่นะคะ ข้างในก็จะเป็น card แบบนี้นะคะ ข้างหลัง ข้างหลังก็คือโลโก้เหมือนกับใบเมื่อกี้เลยเนาะ นี่แบบนี้นะคะ แล้วก็ ส่วนอันนี้เป็นเหมือนรูปปริ้นนะคะทุกคน อืม ข้างหลังก็จะเป็น แบบเขาเรียกเป็นอะไร เป็นกระดาษปริ้นของฟูจินะคะ เขียนว่าฟูจิฟิล์มนะคะทุกคน ก็ประมาณนี้เลยสำหรับซองชิ้นนี้นะคะ ก็เดี๋ยวเราเอาการ์ดมาใส่ซองใสกันเนาะ ซึ่งซองใสที่เราใช้ก็เหมือนเดิมเลยค่ะทุกคน ก็จะเป็นสยามบอร์ดเกมนะคะ ซึ่งเราจะใส่สองชั้นนะคะ ทุกคนก็จะเป็นชั้นแรกก็จะเป็นไซส์น้องไวโอเลตเนาะ ส่วนชั้นที่สองก็จะเป็นเพอร์เพลนะคะทุกคนเรียบร้อยนะคะสองใบ เดี๋ยวตั้งที่แทยงไว้ก่อนเนาะ มาที่ชิ้นต่อไปกันเลยค่ะทุกคน มีขนมแถมมาด้วย ขอบคุณนะคะ เยอะแยะหมดเลยอันนี้นะคะทุกคน อันนี้จะเป็น เอส เอ็ม ซี ยู Pass Card นะคะ ของแจมิน ก็คือใบเนี้ย ตอนที่อัลบั้มถูก release ออกมานะคะ หรือว่าหรือวางขายเนาะ วันแรกอะไรอย่างเงี้ย แล้วแบบ เออ มีคนมาขายอะไรอย่างเงี้ย ที่เกาหลีนะคะ เราก็ดิวเลยทุกคน รู้สึกว่าเราอะ เราอะรู้สึกว่าเราอะชอบ card อะไรที่มันแบบเหมือน ไอ ดี อะไรอย่างเงี้ยทุกคน คือพวกเซลฟี่อะเรายังเฉยๆนะ เราไม่ได้ซื้อแหละ เราอะซื้อแต่ที่เป็นแบบนี้เนาะ อืม เพราะว่าเรารู้สึกว่ามันดีทุกคนเราก็เลยซื้อมา ซึ่งใบเนี้ยรู้สึกว่าเราจะซื้อแบบไม่ถึงสองร้อยอะ แต่ว่าตอนนี้ทุกคนมันมาแบบทั้งแจมินเจโน่อะสองร้อยขึ้นแล้วทุกคน เออ เรารู้สึกแบบคิดถูกที่เราซื้อน้องตั้งแต่วันแรกที่น้องถูกวางขายนะคะ ก็ ก็ลักษณะเหมือนการ์ดทั่วไปนะคะทุกคน ก็ไม่ได้บางมากเท่าไหร่เนาะ อืม นี่นะคะ แล้วก็อีกหนึ่งเหตุผลที่เราซื้อใบนี้นะคะ ทุกคนก็เพราะว่า hood ดำตัวนี้เลยทุกคนที่น้องแจมินใส่นะคะ คือเราชอบมากเราแพ้มากนะคะ ที่คนที่ใส่ hood แล้วโดยเฉพาะ hood ดำแล้วเป็นไงก็ต้องซื้อ เราซื้อน้องแจมินคนเดียวไม่ได้นะคะ ทุกคนเดี๋ยวมาดูต่อไปกันนะคะ ว่าจะมีใครอีกบ้างเนาะที่เราซื้อมา โอเคค่ะถ้างั้นไปที่พัสดุต่อไปเลย น้องใบนี้นะคะก็คือ พี่แทยงอ่าคิโนะนะคะ แต่เราจำชื่อเวอร์ไม่ได้เนาะเออว่าเวอร์อะไรก็คือเราขาดแค่ใบนี้ใบเดียวนะคะทุกคนที่เหลือเราก็มีครบแล้วก็เลย ซื้อน้องคนนี้มานะคะ ในราคา สองร้อยยี่สิบ บาทรวมส่งมั้งถ้าจำไม่ผิดนะคะ ก็คือราคาดีมาก แล้วเราแบบเออยังขาดใบนี้อยู่ก็เลย ซื้อมานะคะ นี่ก็จะเป็นลายเซ็นข้างหลังนะคะ ของพี่เทยงนะคะ โอ้ยทุกคน ของแถมน่ารักมากเลย นี่ค่ะทุกคนสองใบนี้นะคะ ก็จะเป็น plush card ของเจโน่แล้วก็วินวินนะคะ story ของสองใบนี้ก็คือ ตอนนั้นอะตอนที่เราวันแรกที่มันวางขายอัลบั้ม เอฟ เอ็น ซี ยู เนาะก็คือเราอะไม่ได้ ซื้อเจโน่ มา คือจริงๆแล้วอะมันซื้อไม่ทันทุกคนก็เลยแบบไม่ได้ซื้อตั้งแต่วันนั้นเนาะจนแบบเราอะเลื่อนหาเราอยากได้ของเจโน่มากๆเพราะเราขาดแค่เจโน่อะแต่ไม่มีใครขายเลยทุกคนหรือขายก็ประมาณแบบสามร้อย up อะเราก็เลยแบบยังไม่ได้ซื้อจนแบบมาเจอคนคนนี้นะคะ เขาอะขายเจโน่คู่กับวินวินเนาะก็สามร้อยหกสิบรวมส่งทุกคนเราก็เลยแบบโอเค เราก็เลยซื้อมานะคะ ก็ เลยได้มาเป็นเจโน่กับวินวินนะคะ แต่ว่าเดี๋ยววินวินเราจะ ทำการขายต่อเนาะทุกคน ในเมื่อเราไม่ซื้อ selfie card เราก็จะซื้อ ไอ ดี card ให้ครบทุกคนนะคะ โอเค ก็ได้สองเมมแล้วเนาะ เป็นน้องจามินกับเจโน่นะคะทุกคน นี่ ให้ดูข้างหลังนะคะ ก็จะเป็นสีเขียวแบบนี้เนาะ เหมือนกันทุกใบเลยนะคะ อันนี้จะเป็นวินวินค่ะทุกคน อันนี้เดี๋ยวเราขายต่อเนาะ มาที่ชิ้นต่อไปกันเลยทุกคน ชิ้นนี้เป็นชิ้นที่พิเศษเพราะว่า น้องนะคะ ไม่ใช่การ์ดค่ะทุกคน แต่น้องจะเป็นอะไรนั้นมาดูกันค่ะเปิดกล่องมาก็เจอกับสีชมพูเลยนะคะ เดี๋ยวเอาน้องคนนี้ออกก่อนเนาะทุกคน เห็นไหม เห็นไหม ใครเอ่ย เต็มเต็มเต็มอันนี้นะคะเป็นกล่องใส่ของค่ะทุกคน เป็น giveaway วันเกิดของแจฮยอนนะคะ น่ารักมาก อันนี้ต้องขอบคุณนะคะแอคเฟมเฟมนะคะ ที่แจกเนาะ ทุกคนคือแบบเราอะวันแรกที่เขาลงนะคะ ว่าเขาจะแจกกล่องอันนี้นะคะ เราก็เลยอยากได้มากเห็นแล้วแบบมันน่ารักมากทุกคนดูแจฮยอนสิ เป็นมุกอ้วนอะเป็นมุกอ้วนมากๆเลยอะมุกอ้วนมุกกรอบอะเออเราก็เลยแบบโอเคฉันจะต้องได้ ซึ่งเขาแจกแค่แบบยี่สิบกล่องอะทุกคน ใครมันจะทันอะถ้าเราแบบกรอกฟอร์มเองก็คงไม่ทันใช่ไหม เราก็เลยแบบจ้างร้านเลยจ้า แล้วสุดท้ายก็คือ สามารถได้น้องคนนี้มานะคะ รู้สึกแบบฉันคือผู้ชนะในเกมนี้ เรามาดูของข้างในค่ะทุกคน อันนี้จะเป็นช็อกโกแลตนะคะ แล้วก็มีเป็นอ่าสติกเกอร์นะคะ เป็นสติกเกอร์แจฮยอนนะคะ เดี๋ยวเราแกะให้ดูเนาะ เป็นมุกอ้วนตอนเด็กนะคะทุกคน น่ารักมาก นี่นะคะ เราชอบของแจกอะไรแบบนี้มากเลยทุกคน มันแบบ เอาใจเราไปเลย ใจน้อยมาก ไม่มีไม่ได้ แล้วก็จะเป็นอ่ากระดาษโน้ตนะคะ แบบนี้เนาะสองใบ น่ารักมากเลย เดี๋ยวเราจะเอาไว้เก็บการ์ดนะคะ นี่น่ารักมาก ขอบคุณมากๆเลยนะคะ คุณเฟรมเฟรมให้มุกอ้วนมาอยู่ตรงนี้เนาะ ชิ้นนี้ก็เป็นการ์ดเหมือนเดิมนะคะ และจะเป็นการ์ดอะไรไปไม่ได้ เป็นพี่เทยงนะคะพาสการ์ดนะคะทุกคน นี่ เป็นพี่เทยงใส่หมวกนะคะ ในเมื่อเราสั่งน้องดรีมไปแล้ว เราก็จะลืมพี่แทยงไม่ได้โดยเด็ดขาดนะคะ ก็ใบนี้ได้มาไม่ถึงสองร้อยเหมือนกันทุกคน ใบนี้ก็เราซื้อวันแรกที่วางขายอัลบั้มเหมือนกันนะคะ ซื้อวันเดียวกับ อ่า แจมินเลยเนาะ มาที่ชิ้นนี้กันเลยค่ะทุกคน อันนี้จะหนามากเพราะว่า จะเป็นเซตที่คั่นหนังสือการ์ดกลมแล้วก็ อ่า อะไรนะ โปสการ์ดนะคะทุกคน ก็คือคุณคนนี้เขาขายแบบเป็นเซตเลยนะคะ ของพี่เทยง เราก็เลยแบบโอเค ซื้อมาเลยทีเดียวนะคะ จะได้แบบ ไม่ต้องเสียค่าส่งหลายรอบอะทุกคน แต่มาเริ่มเปิดจากอันนี้เลยเนาะ อันนี้จะเป็นโปสการ์ดนะคะ นี่ ก็จะเป็นครบเซตเลยนะทุกคน สองเวอร์เนาะ นี่นะคะ อันนี้จะเป็นการ์ดกลมนะคะทุกคน นี่ นี่นะคะทุกคน เราก็จะได้ครบเซตเลยนะคะ ก็จะเป็น bookmark แล้วก็โปสการ์ดแล้วก็การ์ดกลมนะคะ แบบนี้เลย เพราะว่าเราไม่อยากเสียค่าส่งหลายรอบนะคะ ก็เลยเหมามาเลยค่ะทุกคน ซึ่งทั้งหมดนี้นะคะ สองร้อยยี่สิบ รวมส่งทุกคนถูกมาก จะไม่ซื้อได้อย่างไร ก็จัดไปเลยสิคะ เรียบร้อยค่ะทุกคน ชิ้นนี้ก็ยังคงเป็นการ์ดอยู่เหมือนเดิมนะคะ Thank you for exchange นะคะ ใบนี้นะคะทุกคน น้องคนนี้ก็คือเป็นใบที่เราอยากได้มากๆ น้องคนนี้คืออินจุนหงือนะคะทุกคนดูสิ น่ารักมาก ใบนี้นะคะ เราไม่ได้ซื้อนะคะ แต่ว่าเราเอาเจโน่ photobook ไปแลกมานะคะทุกคน เพราะว่าเราอะสั่งแกะ photobook ของเจโน่ไปเนาะ สองอัลบั้มแล้วก็ได้เจโน่มาทั้งสองอัลบั้มเลย เราก็เลยเอาหนึ่งใบนะคะ ไปแลกน้องอินจุนหงือจีเวลมานะคะทุกคน นี่ คือตอนนี้เราอะ มีออน้องอินจุนแล้วนะคะ ครบแล้วก็คือ เหลือแค่จีเวลของ เจโน่กับแจมินนะคะ ซึ่ง เรายังไม่ได้ซื้อเลยอะทุกคน เพราะว่าราคามันยังแบบสูงปี๊ดอยู่เลยอะ ก็เลยยังไม่ได้ซื้อนะคะ ให้อวดอีกรอบหนึ่งเพราะว่าชอบมากนะคะใบนี้ น้องคนนี้ก็คือแพ็คมา น่ารักมาก ทุกคน เราอยากจะหวีมาก อันนี้นะคะจะเป็นการ์ดพี่แทยงนะคะ Slowacid นะคะทุกคน คือตั้งแต่วันที่น้องมาคือเราอยากแกะมาก เพราะว่าเราอยากเห็นรูปมากนะคะ แต่ว่าเพื่อทุกคนแล้วเราก็เก็บไว้จนถึงวันนี้นะคะ นี่ก็จะเป็นการ์ดที่แถมกับเสื้อนะคะ แต่ว่าเราอะไปหารมาเนาะ หารมาสี่ใบ ในราคา หนึ่งพันสองร้อย บาททุกคน ก็จะเป็น photocard ปกติสามใบ แล้วก็เป็น เอ อาร์ card อีกใบหนึ่งนะคะ เราถือว่าราคานี้ก็คือโอเคแล้วนะทุกคน ตื่นเต้นมาก คือเป็น card ของ Slowacid อ่า ครั้งแรกนะคะที่เราซื้อมาเนาะ เพราะว่าเราชอบชุด hood มากทุกคนก็เลยแบบต้องซื้อมา น่ารักมากเลยทุกคน นี่นะคะทุกคน card ใบแรกเนาะ ก็จะเป็น hood สีชมพูแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราให้ดูข้างหลังเนาะ นี่ ข้างหลังก็จะเป็นแบบนี้นะคะ อันนี้จะเป็นการ์ดธรรมดานะคะทุกคน ใบต่อไป ก็จะเป็น hood สีชมพูเหมือนกันนะคะ ข้างหลังก็เหมือนกันเลยเนาะ อันนี้ก็จะเป็นการ์ดธรรมดานะคะ เดี๋ยวดูใบนี้ก่อน ใบนี้ก็น่ารักนะคะทุกคน ชอบมากเลยอ่ะ อืม แล้วก็แบบเห็นแผลเป็นตรงนี้ด้วยนะคะ น่ารักมาก แล้วก็ใบสุดท้ายใบสุดท้ายจะเป็น เอ อาร์ นะคะทุกคน น่ารักมาก เดี๋ยวเราจะขึ้นให้ดูเหมือนเดิมนะคะว่า เอ อาร์ พี่เฮยงเนี่ยเป็นยังไงเนาะ อีน่ารักมาก เราบอกแล้วว่าเราแพ้ชุดฮูด ก็เลยต้องซื้อมาครบทั้งสี่ใบนะคะ เวลาใส่ในแฟ้มเนี่ยมันจะได้แบบอยู่หน้าเดียวกันเนาะ นี่น่ารักมาก โอเคไปต่อกันเลยค่ะทุกคน น้องคนนี้นะคะ เป็นพี่แทยงนะคะ วิดแฟนรอบหนึ่งนะคะทุกคน ทุกคนสังเกตไหมว่ารูปนี้ก็คือฮูดอีกแล้ว <laughs> ใดๆถ้าเป็นฮูดฉันก็ซื้อนะคะ นี่ เป็นวิดแฟนรอบหนึ่งนะคะทุกคน นี่นะคะ ดูข้างหลังเนาะ ข้างหลังก็จะเป็น อ่า NCT หนึ่งสองเจ็ด สติกเกอร์นะคะ ใบนี้ก็คือตั้งแต่ Sign with Fan รอบหนึ่ง อัลบั้มสติกเกอร์ทุกคน นานมากเลยอะ มีลูกอมกับสติกเกอร์มาให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ ใบนี้ ใบนี้คือเป็นใบที่เราภาคภูมิใจอีกใบหนึ่งนะคะ เพราะว่า เราตามหาน้องคนนี้หลายวันมากทุกคนในราคาที่แบบ น้อยกว่าสามร้อยอะแต่มันไม่มีเลยทุกคนถึงมีอะก็เอฟไม่ทันอะ แล้วทีนี้นะคะ เราก็ไปเจอน้องคนนี้ทุกคนในราคาสองร้อยหกสิบรวมส่งนะคะ ก็เลยแบบ ไม่ได้ฉันจะต้องได้น้องคนนี้ก็เลยนะคะ ทำยังไงก็คือให้คนในเอ่อทวิตเตอร์ค่ะร้านที่เขาช่วย เอฟ อะไรเงี้ยเออไปขอความช่วยเหลือให้เขาช่วยอะไรเงี้ยทุกคนแล้วก็ได้น้องคนนี้มานะคะต้องขอบคุณมากๆเลยที่สานฝันให้เราเป็นจริงนะคะ เป็นแทยงไข่มุกแห่งเอเชียอันดามันนะคะอันดามัน <laughs> ตะวันออกเฉียงใต้อะไรก็ไม่รู้เออนี่นะคะเป็นแทยงไข่มุกนะคะ ก็เลยทำให้ตอนนี้เรา มีอ๋อพี่แทยงนะคะครบแล้วเย่ เหตุเกิดจากเมื่อกี้นี้นะคะ iPhone ดับเนาะ ก็เลยทำให้ไม่ได้ถ่ายช่วงที่แกะพัสดุของใบนี้นะคะ แต่ว่าไม่เป็นไรค่ะ ก็แกะแล้วเนาะ ก็มาต่อกันเลย ใบนี้ก็จะเป็นน้องอินจุน photobook นะคะ ก็ใบนี้เราน่าจะดิวญี่ปุ่นมานะคะ ในราคา สองร้อยแปดสิบ บาทรวมส่งนะคะทุกคน ก็จะเป็นใบนี้เลย อันนี้ก็จะเป็นข้างหลังนะคะ ลายเซ็นน้องอินจุนเนาะ มีหน้ายิ้มด้วยอะน่ารักมาก นี่ค่ะ ก็ทางร้านจะมีแถม เฟรมการ์ดมาให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆเลย แล้วก็น้องคนนี้เป็นพัสดุสุดท้ายของเราในคลิปนี้แล้วนะคะทุกคน เราไปดูมาดูกันเลยนะว่าจะเป็นการ์ดใบไหนนะ มีขนมแถมมาให้แล้วนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ น้องคนนี้ก็คือเป็นพาสการ์ดน้องอินจุนนะคะ คนสวยค่ะ คนสวยค่ะในลุคแปลกใหม่นะคะทุกคน คนสวยค่ะในลุคมีห่วงที่ปากนะคะ เป็นวัยรุ่นเมกันแสนเท่นะคะทุกคน นี่คนสวยเขาเปลี่ยนลุคนะคะ น่ารักมาก ข้างหลังก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ก็นี่ก็จะเป็นพัสดุทั้งหมดที่เรามาแกะกันในคลิปนี้นะคะ ขอบคุณทุกคนที่รับชมมาจนถึงตอนนี้เนาะ แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย